สมาคมแม่บ้านตำรวจ คงอัตลักษณ์ความเป็นบ้านหรือ Home ได้แก่ Happiness ส่งต่อความสุข สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เพื่อนสมาชิกและครอบครัวตำรวจ Opportunity ส่งต่อโอกาส ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่พัฒนาและต่อยอดคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจ Magnificent ความสง่างามและมีทักษะความรู้ที่ทันสมัย Empowering เป็นพลังที่ดี เป็นหลังบ้านที่คอยสนับสนุน เคียงข้างและให้กำลังใจข้าราชการตำรวจในทุกสถานการณ์
กว่าจะเกิดเป็นโครงการทุกๆโครงการที่นำมาเป็นนโยบายในปีนี้นะคะ ก็ได้ผ่านความคิดและก็การพิจารณามาหลายขั้นตอนค่ะ อีกทั้งท่านผบ.ก็ได้กรุณาช่วยให้คำปรึกษา และได้เป็นคนที่คัดเลือกโครงการด้วยตัวท่านเอง โดยเน้นเฉพาะโครงการที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับครอบครัวข้าราชการตำรวจอย่างแท้จริง เพื่อประโยชน์สูงสุดกับครอบครัวข้าราชการตำรวจ และขอให้ทุกท่านมีหัวใจเดียวกันไปกับพี่นะคะ เมื่อมีโอกาสแล้วเรามาร่วมทำประโยชน์ให้ครอบครัวตำรวจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับโครงการของสมาคมแม่บ้านตำรวจในปีนี้ มีหลากหลายโครงการที่มุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวตำรวจ อาทิ โครงการครอบครัวตำรวจเราไม่ทิ้งกัน ด้านตำรวจทุพพลภาพ และด้านเด็กพิเศษ
เขาก็ถามว่าอยากสุขไหม ลองอบรมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันและเวลา
ยังรักและศรัทธาในอาชีพตำรวจเสมอครับ ถ้าเกิดได้อีกเลือกได้อีกก็จะเป็นตำรวจอีกครับ ไม่ว่าจะประทวนหรือสัญญาบัตรผมเป็นได้หมดครับ
ฝากขอบคุณท่านผบตรและท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ
บ้านตำรวจ
ที่มีโครงการดีๆแบบนี้
ท่านได้ทำสิ่งดีๆนี้ดีๆมากเลยครับไม่ทอดทิ้ง
แล้วเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาในครอบครัวเลยค่ะวันนี้
ไม่ทอดทิ้งตำรวจที่ตัวเล็กๆคนหนึ่งอาจจะไม่มีใครรู้จักก็ได้ครับผมแต่ท่านได้เห็นท่านได้มาถึงบ้านเลยครับผมอยู่ร้อยเอ็ดครับผมสุวรรณภูมิท่านก็มาถึงครับผมมาถึงที่เลยครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจเลยครับผมครับผมครับขอบพระคุณท่านผบตรท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจมากๆอีกครั้งครับผมที่เห็นความสำคัญของข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยครับ
โครงการทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจ โครงการ Money Management and Investment การวางแผนการเงินเพื่ออนาคต
เราสามารถเจรจาประนอมหนี้ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาทางการเงินของตัวเองได้ค่ะ
โครงการ โอป๊อป เป็นการส่งเสริมอาชีพให้ครอบครัวข้าราชการตำรวจ
ก็มีแม่บ้านตำรวจที่นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือ แล้วก็สร้างเป็นชิ้นงานผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้จริงนำมาจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
โครงการพัฒนาทักษะแม่บ้านตำรวจเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร โครงการส่งเสริมศักยภาพบุตรข้าราชการตำรวจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ โครงการแสงธรรมนำใจเพื่อพัฒนาจิตใจ โครงการจิตอาสาเพื่อสังคม นอกเหนือจากโครงการที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว ยังมีกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างรายได้ส่งเสริมให้กับแม่บ้านตำรวจ เช่น ร้านปันรัก ร้านค้าของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ซึ่งมีสินค้าจากฝีมือของแม่บ้านตำรวจทั่วประเทศมาวางจำหน่ายให้กับผู้สนใจ ปันรักคาเฟ่ ร้านกาแฟสร้างโอกาส สร้างกำลังใจ พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบนดอยสูง ทุกโครงการที่กำหนดขึ้นเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวตำรวจโดยแท้จริง เพราะเราเห็นความสำคัญของข้าราชการตำรวจทุกนายที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน สามสิบเก้า ปี สมาคมแม่บ้านตำรวจ เสริมพลังหลังบ้าน สนับสนุนภารกิจแนวหน้า สร้างคุณค่าสู่สังคม กนกวรรณ พันธุ์เพ็ชร์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ
เป็นแสงจันทร์เป็นหัวใจจะเป็นให้เธอ เคียงข้างอยู่เสมอเพราะรักเธอตำรวจไทย